คุณพอลลี่บอกว่าอย่างนี้ในพม่านี่ถือว่าเป็นลัทธิบูชาตัวบุคคลใช่ไหมคะกับการแบบบูชาอองซานซูจีเนี่ย
เออ ใช่ อันนี้ก็มี issue เมื่อเช้ามีคุณ
อือฮึ
จิมมี่บูแคนเนนนะใน Twitter เออเขาก็บอกว่าเขาเห็นใจเขาเห็นใจคนพม่ามากแล้วเขาก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่รัฐบาล
อาครับผมอือฮึ อือฮึ
พม่า กองทัพพม่าทำอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาอะก็อดไม่ได้ที่จะไม่ไว้ใจคนที่มาเดินขบวนประท้วงโดยที่เอาภาพของผู้นำตัวเองใส่กรอบสีทองแล้วก็มาชูขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ อืม อือฮึ
เออ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออมันก็จริงคือมัน
ก็จริงก็จริง
ก็เป็นลัทธิบูชาตัวบุคคลไหมอะไรเงี้ยมันไม่
ครับ
healthy
อือฮึ
ไหม
อือฮึ
แล้วเราก็คิดว่า เราก็ถึงคิดไงว่าณจังหวะนี้อ่ะ
อือฮึ
มันเป็นจังหวะที่ดีที่ ขบวนการประชาธิปไตยของพม่า
อือฮึ
จะออกมาจาก ลัทธิบูชาตัวบุคคลอองซานซูจีอ่ะ
อือฮึ
คือ แล้วก็ออกมาเป็นการเรียกร้องตามหลักการการเรียกร้องประชาธิปไตยขบวนการประชาชนที่แบบ นึกออกไหมเหมือนแบบเหมือนเรารู้สึกว่าขบวนการของคนรุ่นใหม่ในในเมืองไทยอ่ะ
อือฮึ
เอ่อมันต่างกันมากกับยุคเสื้อแดงสมัยก่อนที่มันมีคน
อือฮึ
จำนวนมาก ชูรูปทักษิณอะไรเงี้ย
อืมอือฮึ
ซึ่งเราก็ uncomfortable มากกับสิ่งนั้นพูดพูดตรงๆเอ่อแล้วเราคิดว่ามัน
ใช่อือฮึ
healthy กว่ามากถ้าเผื่อว่ามันจะเป็นกระบวนการเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยไม่ได้เรียกร้อง
อือฮึ
แบบ เพื่อบูชาคนใดคนหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าพอมันผูกติดกับตัวบุคคลเนี่ย
อืม อืม
แล้วพอเขาทำอะไรที่เราผิดหวังอะ
อือฮึ
อย่างเช่นพออองซานซูจีไปแบบแก้ต่างให้กองทัพพม่าในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โรฮิงญา
อือฮึ อือฮึ
มันก็ทำให้เราผิดหวังไง
อือฮึอือฮึ
แล้วพอเราผิดหวังในตัวอองซานซูจีแล้วเรามองว่าตัวอองซานซูจีเนี่ยเป็น เป็นขบวนการประชาธิปไตยในพม่า
อือฮึ
มันก็อาจจะทำให้เราผิดหวังในขบวนการแล้วมันก็อาจจะทำให้เราสิ้นหวังมันก็อาจจะทำให้เราเลิกสนับสนุนหรืออะไรเงี้ย
อือฮึอือฮึ
ซึ่งแล้วมันก็ทำให้ขบวนการอ่อนแอลงไงแต่ถ้าขบวนการมันไม่ต้องผูกติดกับตัวบุคคลเนี่ย
อืมอืม
ถ้าขบวนการมันกว้างๆเนี่ยมันไม่ได้ผูกกับใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย
อือฮึ
มัน มันจะทำลายยากขึ้นนะคะแล้วมันจะมีความเสถียรมากขึ้นแล้วมันก็จะผิดพลาดยากขึ้นด้วย
อืม อือฮึอืม อือฮึ
เพราะถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งผิดพลาดในขบวนการก็ผิดพลาดแค่แค่แค่อันนั้นอันเดียวไม่ได้ผิดหมดทุกคนอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเราคิดว่าเอออันนี้สำคัญและนี้เป็นเวลาที่ดีที่ที่กลุ่มที่เรียกร้องประชาธิปไตยในพม่าจะต้องมานั่งคิดกันว่าเออเรา เราสามารถไปต่อไปโดยที่ไม่ต้อง เอาอองซานซูจีใส่กรอบสีทองแล้วชูขึ้นเหนือหัวไหมอะไรเงี้ย
วาสนาอาละวาด